สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยผมตอนนี้อยู่ช่องไฟเออแล้วผม วันนี้ผมเรามีเนี่ย เป็นไงล่ะ นี่ไงผมก็เป็นกุ้งสดกับกับปลาหมึกลวกนะครับผมนี่ครับผม วันนี้เราจะมากินให้เพื่อนๆดูครับผมว้าเป็นไงล่ะ เป็นไง หิวใช่ไหมล่ะ หิวก็มา กินด้วยกันเลยครับผมมา ดูดู ดูดิเพื่อนๆดูดูติ๊งติ๊งเลย ติ๊ง มา อือหือ นี่ปลาหมึกครับดู ปลาหมึกครับผมเนี่ย อือหือดูดู ติ๊งติ๊งเลย อืม เพื่อนเพื่อนดู อืม ติ๊งติ๊งเลยดูดูดู อือหือ ดูพริกดูพริก ยอดเลย ซีซาถึงใจ อือหือ เพื่อนๆดู ปลาหมึก อือหือ ดูกุ้งแน่นๆใหญ่ๆเพื่อนๆดู อือหือ ไม่อยากจะคุยดู ดูจบจริงๆเลยอือหือกุ้งใหญ่มากเพื่อนๆดูดิแน่นๆ อันนี้เป็นกุ้งสดนะครับดู อือหือ อืม ซีซาถึงใจมากครับผมกุ้งแน่นๆ อือหือ อือหือ ปลาหมึกต่อ อืม อร่อย หิว เผ็ด อือหือ เพื่อนดู มา อือหือ ไม่อยากจะคุย อ่า มาต่อยาวๆเพื่อนๆโอ้ย เผ็ดคักหมกพริกบันเนี่ย อากาศเริ่มออกแล้ว อืมติ๊ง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 เลย อืม อืม แซ่บ มา ปลาหมึกปลาหมึก เออ อืม อืม ปลาหมึก อืม อืม แซ่บ จำไม่หลายสิแซ่บ ว้ายทั้งแซ่บทั้งเผ็ด โอ้ยไม่ไหวแล้วครับผม ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อสวัสดีครับโอ้ยเผ็ดอ้าย